น่ารักกว่าเรามีเยอะ แต่น่ารักและกินเยอะมีแต่เรานะ ชอบกินน้ำเป็นขวด หรือน้ำที่กวดไปให้จ๊ะ รักกันนานๆ เลิกกันไวๆ เลิกกันเมื่อไหร่ ไลค์แรกคือกู กลับมาแล้วนะครับกับคอนเทนต์แคปชั่นสายอ่อย วันนี้จะเป็นแคปชั่นอย่างไรนะครับหนมๆหรือว่าสาวๆจะเอาไปใช้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันไปลุยแคปชั่นแรกกันเลย เป็นคนชอบอ่อยอ่ะ อ่อยมองเธอแบบแอบมองเธอบ่อย จัดไปหนึ่งมุกครับ ถ้าที่ตรงนั้นยังไม่ว่าง มายืนข้างๆเราก็ได้นะจ๊ะ อันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่อยากอยู่หรอกในสตอรี่ อยากอยู่ในใจเธอมากกว่า <laughs> รัฐบาลไม่ให้ถ่ายรูปคู่กับเหล้า มาถ่ายคู่กับเราก็ได้นะ ไม่มีหรอกอะคำบรรยายอะมีแต่ ID Line อะจะเอาไหม <laughs> ถึงหนูจะไม่ผอม แต่แก้มหนูหอมนะคะ ฝนตกไม่รู้ฟ้าคิดอะไร แต่รู้ว่าใจคิดถึงเธอ ว้าว แจดอคิดไม่ออกให้บอกครู คิดอยากมีคู่ให้บอกเรา กิงกิง <laughs> มองหน้าเราหมายความว่าไง เธออยากได้ใจหรืออยากได้เรา โอ้โหกระเรียนนะครับ ที่ถ่ายรูปไม่มองกล้อง เพราะอยากได้จ้องไม่ใช่กล้องแต่เป็นเธอ ตัวเขียวเขาเรียกว่าเดอะฮัก แต่ถ้าตัวหน้าฮักกับเปิ้ลเรียกว่ารักได้ก่อ <laughs> เดี๋ยวมาดูในทวิตเตอร์นะครับ โฟกัสที่ความสุขอันไหนดิบเราก็ไม่กิน โอ้คม น่ารักกว่าเรามีเยอะ แต่น่ารักและกินเยอะมีแต่เรานะ อันนี้ลอยกระทงที่ผ่านมานะครับ ถามจังอ่ะลอยไหนอ่ะ ลอยด้วยกันไหมทำไมไม่ถาม อันนี้ออกแนวโมโหนะครับ รักชาติให้ยืนตรง อยากมีรักมั่นคงให้มายืนกับเราแฮ่เลิกเป็นเถอะคนเหงาอ่ะ มาเป็นคนดีของเราดีกว่า <laughs> อันนี้เด็ด อันนี้เด็ด อยากมีแฟน แฟนที่ไม่ใช่พัดลมอ่ะ <laughs> แคปชั่นโมโหนะครับ ชอบกินน้ำเป็นขวด หรือน้ำที่กวดไปให้จ๊ะ รักกันนานๆ เลิกกันไวๆ เลิกกันเมื่อไหร่ ไลค์แรกคือกู อันนี้ออกแนวโมโหนะเนี่ยครับน้อง ต่ำกว่า52ขอร้องอย่าโทรหา52คืออะไรครับ เม้นให้ตีฟังหน่อยจะโสดจนตายให้ผู้ชายเสียดายเล่น แต่ถ้าเจอคนหล่อตัวเป็นๆถือว่าเมื่อกี้พูดเล่นก็แล้วกัน คิดมาตลอดว่าเป็นคนตลก พอส่องกระจก อุ๊ย เป็นคนหล่อนี่หว่า เป็นไงบ้างครับกับแคปชั่นในวันนี้ แคปชั่นอ่อย เดี๋ยวคราวหน้าใครอยากฟังอะไรที่เกี่ยวกับแคปชั่นฮาๆนะครับ คอมเมนต์มาแล้วกันว่าอยากฟังแคปชั่นเรื่องอะไรนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย ไปแล้ว ว้าว